สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมา ดูตอที่เราสั่งมากันนะครับ นี่ครับผมสั่งมาสองเจ้านะฮะ มีหนึ่งกล่องมาดูกล่องแรกกันเลยดีฟ้าครับ จะถ่ายเรื่อยๆนะฮะ เป็นตอสามเหลี่ยมนะครับ เอามาชำแล้วขยายพันธุ์เพิ่มนะครับ นี่ครับ เจ้าแรกก็มาดูกันเลยครับ การห่อก็ แพ็คดีนะครับ มีหนังสือพิมพ์รองนะครับ ทุกตอนนี้จะพันหนังสือพิมพ์นะครับ โอเค เราจะจัดเรียงไว้ก่อน สวัสดีครับ นี่คนรอ นี่ครับ ดูตอนแรกเลยว่าจะใหญ่ขนาดไหนครับ นี่ครับ ใหญ่มากครับผม
โอ้ ค้าไปหยิบน้ำให้ลุงขวดหนึ่งไปเร็ว
คุ้มมากครับ ตอแบบนี้
ไปหยิบน้ำให้ลุงมาขวดหนึ่ง
มาดูเรื่อยๆนะครับ ตอนที่สองครับ
เนี่ยนะ
เป็นไงครับ ตอนที่สอง เนื้อเยอะเลยครับ จะกราฟก็ได้ครับ เอาขยายพันธุ์ก็ได้ครับ
ใช่เหรอครับ
ดูจากขวดน้ำครับ ขวดแปดบาทครับ ร้านผมครับ ตัวแสบ
สวยไหม
โอเค
ไม่ช่วยแล้วเหรอ ไม่ช่วยลุงแล้วเหรอ
เรียน
ตอนที่สามผ่านไปครับ
นี่ไม่เรียนคุยเลย
ผิวค่อนข้างสวยนะครับไม่มีตำหนิเลยครับ
ไม่เคยเรียนเลยใช้ใน ไม่ได้เรียนเลย เขาจะพูดไม่ได้เป็นอาจารย์ในแบบนี้ ที่ไม่ดี
นี่ครับ สวยมาก
ก็จะไม่นั่งข้างล่าง นั่งหลักข้างล่างเนี่ย
เออให้ลุงนั่งข้างล่าง
หนูจะนั่งข้างล่างแบบหนูใช่ไหม
ใหญ่ๆยาวๆเลยครับ มีตำหนิบ้างนิดหน่อยครับ แต่ถือว่า โดยรวมแล้ว
พี่คะทำไมนั่งข้างล่างอย่างเงี้ย
โอเคครับ ใหญ่แบบ
อะไร
ใหญ่สมใจเลยครับ ดูมือกับตอนครับ นี่ครับ อันนี้สั่งมาสองวันได้นะครับ
อุ้ย
ขนส่ง
เอองูเขียว
สองสามวันครับ ตอนไม่มีความนิ่มเลยครับ เจ้านี้แพ็คดีมากครับ ผ่านไปหนึ่งเจ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกเจ้าหนึ่งครับ สั่งคนละที่ครับ ว่าจะได้ต่อแบบไหนครับ
อะไรอ่ะ ต้นไม้เหรอเนี่ย
ใช่เหรอครับต้นไม้
<laughs> ไม่ใช่หรอกไม่ใช่งูหรอก
ไอ้อันนี้ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นที่เดียวกันนะครับ
งูไปแล้ว ใครเอางูออกไปอ่ะ
ครับ ขอขออภัยนะครับ อันนี้เป็นที่เดียวกัน ร้านเดียวกัน สองกล่องครับ ขนาดเท่าๆกันเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ การแพ็คก็ถือว่าโอเคมากครับ เดี๋ยวผมจะซื้อซ้ำแน่นอนครับร้านนี้
เฮ้ยเท้าจะเหยียบลูก
อ๋อต้องถ่ายรูปด้วยเลย
ต้องถ่ายรูปด้วยครับ
ก้าก้าปลูกต้นไม้เหรอ
ใช่ครับคุณ
ใช่ว่าฝรั่ง ฝรั่ง ลุง เอาต้นไม้โลกหมดเลยอ่ะ
ง่ายมันเดินไม่ได้ลูก
นี่นะครับ ใหญ่ๆเลยครับ
มันต้องไม่เดินไปทาง
อันนี้เราจะเอาไปชำครับ ผมตัดแบ่งท่อนสองครึ่ง
อีกครั้งดูไหนอ่ะ
เอ้ย ท่อนละสองท่อน แบ่งกันครับ
โอ้ต้องเด็ก
เอาไปขยายพันธุ์ต่อครับยังยังไม่กาวครับ
หนูต้องไปเดินหน้าบ้านลูก
ซื้อต่อครั้งแรกกันนะครับ อันนี้
ไหน
ได้เจ้าดีครับ ชุดนี้ประมาณ ไม่บอก ขอไม่บอกราคาเลยครับ
ต้องหน้าบ้าน
เพราะราคาผกผันได้ครับ ตามกาลเวลา
ก็ถูกไปมาได้เลย
นี่ลง
อ่ะ
ไม่ลงโลกไม่ลงโลกท้ายแบบนี้
อ๋อ
นะครับสวยๆเลยครับ
เราเหยียบต้นไม้
ตอสวยมากครับ
แล้วไปเลย นี่เนี่ย
ยาลูก
ลุงถ่ายรูปหน่อยเนี่ย ทำไม ลุง
ครับผม นี่ครับ โดยรวมนะครับ เจ้านี้ครับ
ขอโทษค่ะ ไม่เหยียบแล้วเหรอเนี่ย
เราเปรียบเทียบว่าขวดน้ำนะครับ เราก็จะเห็นความใหญ่ของเขา เดี๋ยวเราจะมาลงวิธีการปลูกแบบมือใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวสวยๆครับ เดี๋ยวผมมีแจกครับ เดี๋ยวผมขยายพันธุ์ได้ เดี๋ยวผมมีแจก แจกมือใหม่ทุกคนเลย เดี๋ยวเรามีกิจกรรมมาให้เล่นนะฮะ ไว้แจกกันอีกสวัสดีครับ ไว้ติดตามผมด้วยนะครับ